อุตตะ อุตตะ เฮ้ยทำอะไรคะ
ปอกอะโวคาโดให้กินไง
เอาวัวเหรอ ท่านนะคะ
เอา
ขอต้อนรับเข้าสู่ ปูนัทลัดทุ่ง
ปูนะ
อี พี นี้ ทำอะไรเดี๋ยวก็ไปติดตามดูกันเองแล้วกัน เพราะยังคิดไม่ออก ดีไซน์ไม่ออก เราก็จะไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเรานะคะ
เริ่มแรกด้วยการกินอะโวคาโดตอนเช้าก่อนนะคะ
อะโวคาโดค่ะ ใช่ค่ะ หนู หนูซื้อพรมเช็ดเท้ามาใหม่เหรอ
ซื้อมาใหม่สีน้ำตาล
อ๋อ หนาดีด้วยนะ ดูว่าจะเป็นหนังแท้
มันเคลื่อนที่ได้ด้วยนะผมจะเท้าวันนี้
จริงป่ะ ทำไมพรมเช็ดเท้ามีหู เอ้า หมาไม่ใช่พรมเช็ดเท้า คุณมาลี ทำอาหารเช้าให้กินก็คือ ปอกอะโวคาโดให้กินหนึ่งลูก เพราะว่ามันสุกแล้ว ก็กินกับโอวัลตินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำงานไปด้วย โต๊ะของเรา ก็รกเหมือนเดิมจ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณเขาขยัน คุณเขาล้างจาน สุดยอด จะเลย คุณมะลิ
แข็งแรงสุด
เหนื่อยไหม เหนื่อยมากไหม ฟิตจังเลย เออ <laughs> งั้นถอนหายใจ กลางวันกินอะไรได้สั่งข้าวให้
กิน อุ้ยแขนลอย กินอะไรดีอ่ะ
เอ้า ถามก็ถามย้อนกันไปก็ย้อนกันมาอย่างเงี้ยแหละเราสองคนอะ โอ้ฟิตอะฟิตมากเสื้อฟิต
กางเกงก็ฟิต
รองเท้าก็ฟิตนี่มีคนอยากเห็นรองเท้าพี่ปูไหนโชว์สิ น่ะสุดยอด เออได้ยินเสียงมันลั่นไหม
กระดูกลั่นเหรอ
เข่า <laughs> โดนทิ้งมาข้างนอกน่าสงสารจังเลยน่าสงสารจังเลยตู้ตู้ตู้โอ้โหโอ้โหไปหาใครวิ่งไปหาใคร วิ่งไปไหนแล้ว ฮะ ไปสิไปสิไปสิไปไปไปเฮ้ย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 ดูกระดิ่งอ่ะเฮ้ยน่ารักน่ารักตาอะไรโอ้ยเหยียบเท้าเทอรี่ เลยเอาเลย เลยไปเลย
ตัวอุ่นเลยมัน
ก็อยู่ข้างนอกนาน รักปะรักรักแหละ รักแหละ
เหม็นอะ
เหม็นเหรอเพิ่งอาบน้ำทำไมเหม็นอย่างเงี้ย จริงดิ
ข้าวก็ไม่ค่อยกินทำไมตัวกลมจังวะ
เขาเป็นสายพันธุ์
พยาธิตัวกลม
อ๋อโชว์กล้องเงี้ยอ๋อใช่
เหมือนเจ้าของ
ปิ้ว ปิ้ว เหนื่อยจัดไหมจ๊ะ ต้องยืดให้เหรอ
ยังหน่อย
มา
โอ้โห
ทีละข้าง เอาดีๆนะ
ก็เอาดีๆ
อย่าเก่งดิ
มันเตอ
เนี่ย
นะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยไปกันแล้ว
นอนยืดแล้วก็อันนี้ไปเลย ยืดหลังขายาวๆไป
มี ดูซี่โครงขึ้นเลย
ผอมจริงๆเป็นคนผอมนะ โอ้ย ได้แล้ว ฝนตกแน่เลย ไม่หยุดเชียวดูสิ ไปไหนอะ
ไปตากผ้า
อ๋อเหรอ
ทำงานอย่างที่สองแล้วก็อาบน้ำ
ซักผ้าไว้เหรอฝนจะตกมามืดเลยข้างนอก
ไม่เป็นไรปั่นแล้วยังไงก็ต้องตากเดี๋ยวเน่า
อ๋อ อ่ะโอเค โอเค ซักอะไรอ่ะ
ซักกางเกงตากแล้วเหลือเสื้อ
โอเค ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวมา
จ้า มากินข้าวเที่ยง เสียงลมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> พี่นัทสวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ ถ่ายตัวเองกันจบอีกแล้วจ้า ทำไมปูมองบนงั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะรอกินข้าวสั่งอาหารมากินนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า เอาหมาเป็นไรเมื่อกี้ ฮะ หมานอนตายแล้วเมื่อกี้ <laughs> ฮัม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 ทอลลี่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 เฮ้ย เฮ้ย เรียกเนี่ยรู้เรื่องหน่อย บุมบุมบุมอู้ยมา อันนี้คือเวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงครึ่ง มืดมากอย่างกับจะห้าโมงเย็นนะ ดูเมฆฝนมันก่อตัวมาแล้ว มาอย่างแรงเลย ดูสิทุกคน ตกแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย สวัสดีน้องฟามิงเกอร์ ฟามิงนั่นก็จริงๆ นี่เป็นสวนไม้หย่อมของปุกกี้น้อยของเรานะคะ จำปีออกดอกด้วยเห็นปูบอก เดี๋ยวพาไปดูดอกจำปีดีกว่า คุณทอรี่ คุณทอรี่นอนรับลมเหรอ ฮะ อันนี้สั่งไม้เทียมมา เดี๋ยวจะให้ช่างเขามาทำ เขาเรียกอะไรนะ บังกำแพงบ้านอะ เพราะว่าแดดร้อนมาก นี่มันก่อนปูใส่ปุ๋ยไปออกดอกนะคะ กุหลาบน้อยของเรา แต่อันนี้ดูไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเลยสงสัยโดนเพลี้ยหรือเปล่า เห็นปูบอกดอกจำปีออกแล้ว ไหนดูซิ ปีนก่อนปีนก่อน เออ ไหนอะ ไม่เห็นจะกระดอก อ๋อ นี่นี่นี่ดอกจำปีออกดอกจริงด้วย ดีจังเลย อันนั้นดอกจำปีเหลือครึ่งดอกอะ ร่วงไปแล้ว มีตรงไหนอีกไหม ออกสองดอก ดีจัง เพิ่งปลูกแป๊บเดียวเองนะ สวนสไตล์อังกฤษของเรา เป็นไง อังกฤษมาก อันนี้คือเฟิร์นเกิดเยอะมากนะ เนี่ย มีเฟิร์นข้าหลวงเกิดด้วย อันนี้น่าจะมาจากดิน โอ้ยฟ้ามืดมากทุกคน น่ากลัวจังเลย ตื้อตื้อ มีคนสะกดรอยตาม สะกดรอยตามฉันมาทำไม มาดิ สะกดรอยตามปะ กูจะมองย้อนกลับไปหน้าบ้านก็จะรกตลอดเวลา อันนั้นขยะคือเราเตรียมจะมาทิ้งเย็นนี้นะ พรุ่งนี้รถขยะจะมาเก็บ อ้าวเจอไก่ย่าง ติ้งลิ ติ้งลิ ของกินเราเยอะนะ แต่อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เคยได้กินสักอย่างเลย บ้านที่คนอยู่มันก็ต้องรกอะแหละ หมายถึงของต้องเยอะอะเนาะ แต่อันเนี้ยคือรกไม่ได้เก็บจริงๆ <laughs> ส่วนคนเนี้ยทำไมต้องวิ่งตาม กลัวฉันทิ้งเหรอ ดูดูดูโอ้ย เหมือนหมาฝรั่งเลยวะ ตามมาทำไม หาวมีเสียง เอ็งตามขามาทำไม เอ็งตามขามาทำไม ช่วยทำงานปะเล่า ช่วยทำงานปะเล่า ดูดิ ว่าจะทำชั้นเอาไว้วางปรินเตอร์ยังไม่ได้ทำเลย มันต้องเข้ารูนั้นให้ได้ นี่ ตัวทำงานที่ก็ยังรกเหมือนเดิม เดี๋ยวต้องให้ปูช่วยจัด เบื่อคนฟิต ฝนตกก็จะเปลี่ยนกระถาง นะ
ก็มันทำในร่มได้แค่เราหยิบเข้าไปในร่มเฉย
อันไหนมั่งอ่ะ นี่ดิ เอาใส่นี่จบเลย เอา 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 ตีลังกาไหม วันนี้คุณเขาก็ฟิตอีกแล้วนะ เขาก็จะเปลี่ยนกระถางแคคตัส ไม่ค่อยได้ดูแลมัน ฝนตกก็ไปตากฝนทำไมเล่า ลูกๆเราไปไหนหมดนะ มีหมางงงวย ช่วยได้ไหมทอรี่ช่วยได้ไหม
ๆหมาไปไม่ได้ขอตังค์ให้หนูหน่อยเอาไป
ฮะ อ๋อเดินไม่ได้ เอามาเร็ว มาเร็ว
ไป
โอ้ยไม่ข้ามของด้วย โอ้สุดยอด
ข้ามไม่ได้ขาสั้น
ขาอะไรนะ
ขาสั้น เดี๋ยวหนามทิ่มพุง
อ๋อเออโอเค
ไปอ้วนเข้าบ้าน
มาเข้ามาเร็ว ฝนตก
อ้วน
มา อยากกินข้าวโชว์ กินข้าวโชว์ กินทีละงุบงุบเงียบเงียบ ไม่มีเพื่อนไง มากินข้าวเดี๋ยวลงไปอยู่ในบ่อปลา ฝนหยุดแล้ว เอ้า ไปไหนอะ เอานี่ก็นอน ดูฝนตกนะ แม่น้ำฝนว่ายกันละลื่นละเริง มื้อเที่ยงสั่งอาหารใต้มาเผ็ดมาก กินได้แค่คนละนิดคนละหน่อย <laughs> น้อนจะได้เปลี่ยนกระถางไหมนะวันนี้ เห็นปูบอกว่าจะทำจะไปเปลี่ยนกระถาง แต่เมื่อกี้ปูแอบหลับ นี่พักสายตาจากงานเลยเดินมาดูแป๊บหนึ่ง ไปแล้วไปทำงานต่อดีกว่า โอ้โห พัดลมเราคลาสสิกมาก จานก็ยังอยู่ที่เดิมไม่เอาไปทิ้งที <laughs> แอบเสร็จแล้วหนึ่งงาน แอบออกไปดูคนตรงนู้นดีกว่าว่าเขาทำอะไรอยู่ ผมเช็ดเท้า โอ้โห เมื่อย เมื่อย โอ้ มีขี้เกียจอะ อ้วน เอ้ย ไหนบอกว่าจะทำอะไรนะ เปลี่ยนกระถางต้นแคคตัสอะ ไม่เอาแล้ว โอ้โห แล้วเมื่อกี้บอกไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำไปยกมาซะเต็มหน้าบ้านเลย ดู <laughs> ฝนหยุดยังอะ หยุดแล้วหรอ
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว หยุดแล้ว แต่ทอรี่ก็ยังไม่หยุดนอน คุณลี่ นอนสบายใจนะ เสียดายเนาะ สั่งมากินไม่ไหว
มันเผ็ดอ่ะ
เผ็ดจัด กินเย็นตาโฟไหม อยากกินปลาดิบ โอเค เดี๋ยวจัดให้มื้อเย็นนะ นี่เราต้องเบลอเท้าไหมตอนลงคลิปอะ ต้องเบลอไหม ไม่เบลอแล้วกันเนาะ ให้ดูว่าเท้าดำนิดหน่อย ดำไหม
ไม่ท
ไม่ดำ โอเค ไม่เป็นไรหรอก เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย <laughs> เมื่อยสายตา มาพักสายตาแป๊บนึงหน่อยดูสิ
ำลูกมันแบบว่ายมองหน้ากัน
ทำไมอ่ะ กดดัน
มันหิวข้าวไง
อ๋อ ไม่ต้องไปให้ เดี๋ยวให้ตอนเย็น
อืมเดี๋ยวพุงมันป่อง
ๆ ในระหว่างนั้นเราก็หันมาเจอสายตา ไม่ใช่สายตาของคุณคนนี้นะ สายตาของคุณคนนั้นที่แอบมองตามเรามา เมื่อกี้ยังนอนตรงๆ ตอนนี้นอนเอียงๆ คุณชาย คุณชายติงเล่ โอ้โห ดูท่านอนเขาเหลือเกินจริงๆนะฮะ หมากระดูกสันหลังคดหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย นี่พูดด้วยนะเนี่ย ทอลลี่ ทอลลี่ เดี๋ยวดูดูหางแอลกระดิก
หมา
ทอลลี่นี่พูดด้วยนะ ไหนหนูลองเรียกสิไปหาไหม
อ้วน
โอ้โห ดูสิ พอปูเรียกเหมือนเป็นหมาอีกตัว อือหือ
อ้วนครับ
โอ้โห
อ้วนมานี่เลย
ไม่ค่อยเลย
อ้วนมานี่เลย
ไม่ค่อยเลย ไม่ค่อยเลยค่ะ ดิฉันเรียกไม่กระดิก คุณมาลีเรียกไปหาเฉย อารมณ์เสีย ไม่ต้องมาเล่นด้วยนะ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาขอขึ้นที่นั่งเลยนะ ไม่เอาขึ้นนะ ไม่เอาขึ้นแน่นอน โมโห เรียกแล้วไม่สนใจ สนใจไหม ฮอลลี่ หืม อืม สนใจไหม สนใจไหม อ้าว ฮอลลี่หาย เฮ้ย มันเคลื่อนมาตรงนี้ไวมาก กินไหมกะหรี่ปั๊บ สนใจเหรอ อืม อืม อ่ะ เฮ้ย ยังไม่ทันจะงับเลย โห
หนูไม่เห็นนี่เหรอ
น่าตื่นไหมเนี่ย อืม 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 ดูทำหน้า ดูทำหน้าเวลางับ งับก็งับดิ มันจะต้องเอียงเอียงปากงับ ฮะ อาหารเย็น อาหารเย็นหรือเปล่านะ ฉันมีอะไรกินมั่ง ไม่รู้อาหารดึกจะมีอีกหรือเปล่า เป็นอาหารญี่ปุ่นอันนี้ไม่เผ็ดกินได้นะ เวลาปูเขากินแซลมอนเขาจะกินจิ้มน้ำมะนาวก่อนแล้วค่อยกินจิ้มซอสโชยุนะ เขาถึงจะกินได้ เพราะว่าอะไรอ่ะ ฮะ
อะไร
ทำไมกิน ทำไมกินแซล เมื่อก่อนกินแซลมอนไหม
ไม่กิน
แล้วทำไมถึงกินตอนหลัง
พี่ให้จิ้มมะนาว
ฮะ
พี่ให้จิ้มมะนาว
พี่ให้ลองจิ้มเหรอ
อืม
แล้วมันก็เลยกินได้
ใช่เพราะหนูไม่กินวาซาบิแล้วเวลาจิ้มกับอะไรนะซอสดำๆของมันเฉยๆอะเออมันเลี่ยนอะมันแบบหยุยๆอะ
โชยุ อื ม ก็เลยต้องพอให้จิ้มมะนาวมันก็เลยแซ่บ
ใช่
อะไรคะอะไร
มันจะตกอันนี้อะไรอะ
อ๋อ ส่วนคนนี้จัดการกะหรี่ปั๊บไปเรียบร้อยแล้ว เลียปากเลียเป็นไง
อันนี้คือ
อร่อยไหมคุณมะลิ
อร่อย
อืม กินข้าวกับกิมจิงี้ ข้าวกับกิมจิชอบกินใช่ไหม
ใช่
อืม นี่เขาก็อยากจะแจม เอ้า หัวมาหายไปไหนอะ กัด กัดเหล็ก
แทะเหล็กอยู่
แท้เหล็กอยู่นะจ๊ะ <laughs> ไหวไหมเนี่ย ทำอะไรอ่ะ จะมายุ่งวุ่นวายทำไมฉันทำงาน ฮะคุณติงลี่วุ่นวายอะไรลูกทำงานอยู่ คิดถึงเหรอ คิดถึงเหรอ เออ นุ่ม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 ไปทำงานต่อ ติงลี่มืดแล้วออกไปข้างนอกไหมไป ไป ไปที่เร็วได้เวลาเลิกงานแล้วไปเร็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 ว เขาไม่ให้หลับตอนหกโมงเย็น
ไม่ได้หลับดู
อ้าวมันเรียกเราไม่สนใจเลย
ดูวิธีเปลี่ยนกระถางอันนี้อยู่แคคตัส
อ๋อโอเคโอเคตั้งเขาเรียกตั้งท่าอยู่ใช่ไหม ตั้งท่าเปลี่ยนกระถางอยู่เนาะ ตั้งท่าได้ประมาณเดือนหน้าถึงจะเปลี่ยนไง
ก็คือ ไม่ ก็กลัวเปลี่ยนผิดแล้วมันตายอ่ะ
<laughs> ไม่เปลี่ยนมันก็ตายตอนเนี้ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เปลี่ยนผิดมาโดยตลอดตั้งแต่ซื้อมา
อ๋อเหรออ๋อเหรอไม่น่าล่ะโอ้ยเสียเป็นแสน ได้เก็บไว้ไม่เท่าไหร่อ่ะดูเฮ้ย หมาตัวนั้นนะ หมาตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ทอเธอรีเธอวิ่งวิ่งเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกไปเร็วไปเร็ววิ่งเร็วทอวิ่งเร็วทอวิ่งเร็วไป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  ไปนะ บ้าจี้เนาะบอกให้วิ่งก็วิ่ง วันนี้ตู้ใหม่มาส่ง ตู้นี้จะเอาไว้ข้างบนนะ เดี๋ยวต้องยกกับปูสองคนน่าจะหน้าเขียวดูแล้ว ยกขึ้นบันไดซอกเล็กๆของเราไป สวัสดีทุกคนคิดถึงณัฐยาไหมเห็นณัฐยาในกระจกไหม ไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยต้องถ่ายเองนะปูไม่ยอมถ่ายให้ <laughs> เลิกงานแล้วมาแลดได้นะคะ เฮ้ ทำแหละ ฮะ ฮะ ทำอะไรอ่ะ
ตัดกิ่งกุหลาบที่มันแบบ
เออดอกหนูน่ะมันเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยลี่ มันมีดอกเนี้ยมันเป็นอะไรคะตัดไปยัง
เนี่ยเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันหงิกหงิกตอนมันเด็กๆเนาะทุกคนรู้ไหม ทุกทุกทุกคนรู้ไหมคะว่าอย่างเงี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นที่ตอนเป็นดอกเล็กๆอะแต่เดี๋ยวสักพักมันก็บานเนาะ
ไม่มันเป็นตั้งแต่เด็กเลยที่มันจะหงิกหงิกอ่ะ
แล้วมันบานไหม
มันก็บานแต่มันก็ไม่สวยไง
ไม่สวยมันเป็นเพราะเพี้ยไฟหรือเป็นเพราะว่าปูใส่ปุ๋ยเยอะไปก็ไม่รู้
ไม่นี่ไม่ได้ใส่มานานแล้วเพิ่งมาเริ่มใส่เนี่ย
เออ เฮ้ยอันนั้นตุ้มมันหรือเปล่าตุ่ม
ไม่ไหนไม่มี
นี่ไงดอกไม้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่
สรุปต้นไม้ไม่มีโอกาสได้โตบ้านนี้
มันเหี่ยว มันหงิกอะดูดิ
<laughs> โอ้ อย่าทำหน้าหงิกสิต้นไม้จะได้ไม่หงิก เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
แล้วทำไมนิ้วเป็นอะไร เลือดเหรอเลือดอ๋อไม่ปูนแดง
อืม ไม่ใช่
เขาต้องป้ายปูนแดงนะคะทุกคน
เขาบอกว่ามันจะได้ไม่เน่า
ใช่
นี่นี่นี่นำเสนอ
พี่ถ่ายแล้ว เย้พี่ถ่ายแล้ว
หลายดอกแล้วนะ
อ้าวเหรอ พี่เห็นดอกเดียวเองอะอีกดอกหนึ่งร่วง
ไม่ก่อนหน้านี้มันมีก่อนด้วย
อ๋อ มะลิร่วงไปแล้ว เอ้ย จำอะไรนะ
จำปี
จำปู
จำปี
จำปี ดอกข้างนู้นร่วงแล้ว
นี่ไง อันเหี่ยวเหี่ยวยังอยู่เลยเนี่ย
เออ แต่อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยริมเนี้ยริมเนี้ย
อันนี้ยังอยู่
กิ่งนี้ยังอยู่ แล้วไหนอีกอะมีตรงไหนอีกอะไม่เห็นมีแล้วเลย
นี่ ตอนแรก
มีจิ้งมีจิ้งจกอยู่บนต้นไม้นะ
เฮ้ย ไม่มี
มีมันวิ่งขึ้นไป เมื่อกี้พี่เห็น
ตอนแรกมันอยู่ฝั่งทางนี้
งั้นมันก็ร่วงไปแล้วล่ะ
ใช่ นี่ดอกนี้กำลังสวยเลย
อืม
อยู่ตรงนั้น
เด็ดดิเด็ดมาดิ
ไม่เอา
เด็ดมาทัดหูแบบป้าแจะเด็ดมาใส่ที่ตรงนี้น่ะ ที่อะไรนะ ที่ผมแบบคนเมื่อก่อนทำที่ทำที่
ไม่เอา
ดอกไม้ให้แดดดอกจำปีอยู่กับต้นมันก็ร่วง
ก็ทุกดอกอะอยู่กับต้นมันก็ร่วง
ใช่เก็บได้เขาไม่ว่าหรอก
ไม่แต่มันยังตูมเยอะอยู่เปล่าพรุ่งนี้เช้าค่อยเด็ด
อ๋อ มันก็แล้วแต่ I love volleyball บ้านนี้มีการจัดสรรพื้นที่บ้านได้ดีมากๆนะคะ ก็คือพื้นที่บ้านพื้นที่ที่ปูมาซื้อบ้านตัวนี้มันไม่ค่อยกว้างใช่ไหม เราก็เลยแบบ คิดว่าเออเราต้องเอารถเข้าจอดในบ้านสองคัน เพราะเราไม่ชอบจอดแปะหน้าบ้าน แปะหน้าบ้านเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าเขาออกลำบาก เราก็จะจอดในบ้านหมด เราก็เลยต้องทำประตูให้มันใหญ่ เพื่อที่เวลามีคนจอดหน้าบ้านเราจะได้เลี้ยวได้ง่าย นี่เป็นไง การจอดเป๊ะมาก นิดเดียวจะโดนประตู เพื่อข้างหลังมันจะได้มีที่ ข้างหลังมันจะได้มีที่เดินไปได้ เฮ้รกมาก ฟางนี่ปูเอามาสุม สุมต้นไม้ อันนี้เป็นรถ รถคันเล็กของปูเขานะ ดูดิ ชอบมากเลยน้องชายทำสีให้แล้วบอกว่า สตาร์ทน่ากลัว ออกตัวน่าสงสาร <laughs> ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับเวลากักปลา ที่ปลาเป็นโรคหรือปลาซื้อมาใหม่พอดีเมื่อวันก่อน รีบกักก็เลยยังไม่ได้เก็บ ตอนนี้ไม่มีปลาอยู่แล้วนะ ส่วนถังใหญ่ๆนี่คืออะไร มันคืออะไร มันคือกรองปลาคาร์ฟที่ทำหน้าที่เป็นกรองเพื่อให้น้ำในบ่อใสนะ เนื่องจากเราบ่อเล็กแต่เราเลี้ยงปลาเยอะ เราก็เลยต้องสั่งบ่อกรองแบบนี้มา เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ดีไซน์ว่าจะเลี้ยงปลาคาร์ฟ เราจะเลี้ยงปลาดุก จะเลี้ยงปลาดุกกันนะตอนแรก ดูดู ดูพี่ พี่เสือเงินเสือทองนะ ลอยมองหน้าจะกินข้าว เห็นไหมเห็นริ้วกิ้งจุ่มหมุมหรือไหม ขึ้นมาพุงป่องนั่นปลายังว่ายฉลับอยู่ก็คือเดี๋ยวคง ดูอีกวันมะรืน ถ้ายังว่ายฉลับอยู่คงต้องใส่ดิเมดีนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ นั้นเขากำลังหาเพื่อนเล่นเขาอยู่ชื่อพี่คก มีพี่คกไหมลูก ไม่ต้องอมพี่คกน้ำลายยืดไปในบ้านนะ เข้าใจไหม ไม่ ไม่ต้องหาพี่คกมาให้เลยไปดีกว่า
ถึงหนูอ่ะ
ดูอันนี้ดิ นี่ ตอนแรกหนูซื้อมาเป็นสีชมพูไม่ใช่เหรอ สีตกนะ เขาบอกว่าต้องปลูกชวนชมไปหน้าบ้านใช่ไหม ฮะ ทำไมถึงซื้อชวนชมมาปลูกนะ
เขาบอกว่า
คุณหมออะไรนะ คุณหมอเต็งหนึ่ง
ใช่
คุณหมอเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
คุณหมอเป็นหนึ่งบอกว่าต้องมีต้นไม้มงคลก็คือมีต้นส้ม แล้วก็ต้น ชวนชม
ปลูกคู่กันหน้าบ้าน
ใช่ ส่วนอันนี้เป็นเป่าตุงของเรา ตอนแรกเราเอาไว้ตรงบ่อปลา แต่มันไม่ค่อยงามก็เลยมาไว้ตรงนี้นะ เป่าตุง เป่าตุงก็เลยงามนะคะ ตอนนี้ ส่วนอันนี้อะไรนะที่พี่จิ๋วมาขึ้นบ้านใหม่เราอะ
รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกนะ อันนี้รวยไม่เลิก ตอนแรกก็มาแบบเหี่ยวเหี่ยวจะตายจะตาย ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มไม่ตายแล้วค่ะ เราจะรวยไม่เลิกนะคะ ตอนนี้ ส่วนอันนี้เป็นพี่คู่ ก็อันนี้ก็เป็นพี่จิ๋วคนเดิมคนดีนะคะ ให้เศรษฐีวิลสันเรามานะ ตอนแรกก็เล็กๆหน่อย ตอนนี้เริ่มเริ่มใหญ่ละ เศรษฐีวิลสันนี่ถ้าโตคือจะใหญ่มาก ใหญ่ฝุดๆ ส่วนอันนั้นคือต้นมะลิ <laughs> มะลิที่ขยับได้ <laughs> พออีทอวิ่งชนล้มไปนะ พี่ก้อง กินขนมป่ะพี่ก้อง หาวทักทายอ่ะ พี่ทอไปหาพี่ก้องเร็ว วันนี้เป็นหนึ่งวันที่แสนจะธรรมดา แล้วก็เหนื่อยโฮกของปูกี้ <laughs> ซ้อมหนัก ตัวก็เลยหนัก
หืม
ได้ไหม
หนักเพราะเราอ้วนขึ้นเลยดิ
อ่ะ อ้วนขึ้น แหม วันนี้อาบน้ำแต่กลางวันหอมหึง กลางคืนจะอาบไหมน้ำอ่ะ
อาบ
โอเค งั้นเรา
หรือไม่อาบ
แล้วแต่ไม่เป็นไร พี่ยังไงก็ได้ เดี๋ยวพี่ตด <laughs> โอเค
<laughs>
ทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับปู
นัด
ลัด
ทุ่ง
อี พี นี้ เจอกันใหม่
อี พี หน้า
บาย
บ๊ายบา
โอ๊ยตบหน้าทำไมอ่ะ
ย มันไม่ไม่ได้ตบมันจิ้ม
<laughs> บายบายนะ
หน้าย่น
พี่ก็ย่นเหมือนกัน